เราใส่ใจให้บริการหลังการขายตลอดอายุการใช้งาน มีช่างที่เชี่ยวชาญทำการติดตั้งพร้อมสอนใช้งานให้หน้างาน ลูกค้าที่สนใจสามารถแอดไลน์หรือโทรเข้ามาได้ที่ ศูนย์ สอง แปด หก เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เก้า โดยบริษัทจะตั้งอยู่ซอยเพชรเกษม ห้าสิบสอง ใกล้ซีคอนบางแค เรามีพนักงานขายและช่างยินดีให้คำแนะนำ เรียกได้ว่ามาที่เดียวครบจบเรื่องงานเย็บและงานรีดเลย จักรเย็บผ้าชัวร์ มั่นใจคุณภาพได้ชัวร์ชัวร์